เอาละครับทุกคนก็อยู่กับผมช่องteammytackนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนรับนาฬิกาBan10ในแมป Omini x นะครับนะนาฬิกาBan10ตอนเด็กนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วไม่รู้ว่านาฬิกาเอายังไงนะ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้คนนั้นมาตรงทางสี่แยกเอ้ยตรงทางปากเมืองนะครับนะจะมีบ้านสีน้ำเงินเอ้ยสีเขียวนะครับนะ โอเคแล้วก็มีทางแยก ซึ่งทางนี้เป็นแค่ทางเดียวนะครับ ที่เราสามารถสังเกตได้ เพราะว่าคือทางแยกที่มีแค่ทางแยกแค่ทางเดียวนะลองไปหาดู โอเค แล้วก็เดินตามผมมาเลยนะครับ โดยเรานั้นจะต้องตรงไปจนถึงสี่แยกนะครับนะ โอเค เรามาถึงตรงสี่แยกแล้วนะครับนะ แล้วคุณก็ทำการเดินไปต่อตรงๆเลยนะครับ นะมีทางสี่แยกเราเดินตรงไปเลย นี้ถ้าเกิดคุณมาตรงนี้แปลว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เดินไปต่อ โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะ คุณจะสังเกตเห็นเป็นหลุมๆใหญ่ๆนะครับ ให้เดินตามอ้อมผมมาเลยนะครับนะ ก็ตรงไปนะครับ ลองหันหน้าไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอหลุมใหญ่ๆแล้วก็เดินไปเลยนะครับนะ แล้วเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นหลุมใหญ่ๆนี้นะ ก็เราก็เดินไปเอา Omini x เลยนะครับ เอาง่ายๆ นี่ทำเหมือนในการ์ตูนตกบนจากหิน โอเคนะครับ แล้วก็รอแป๊บนึงหินหายก่อน โอเค แล้วก็กดรับ Omini x เลยนะครับ ได้นาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เราได้นาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กด ไฟ อันนี้เป็นชื่อไฟผีจำชื่อไม่ได้หมดทุกตัวหรอกครับ ก็มีครบตามเป็นการ์ตูน Ban10เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างเป็นฮิตบาร์นะครับ ฮิตบาร์ แปลงร่าง นี่ เป็นไง เป็นไง นี่นะครับ นี่นะครับ กด Z เพื่อเป็นการบินนะ และท่านผู้ชมก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ อย่าลืมเซฟนะ ถ้าเกิดเซฟคุณเข้าเกมมานาฬิกาหายนะครับ ให้เซฟตรงพิมพ์เลยนะครับ ก็เขียนว่าทับ SAVE นะครับ เซฟ โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ครับ ไว้ถ้าเกิดคราวหน้าผมจะสอนวิธีการเซฟแล้วนะ อันนี้เอาจริงๆแล้ว ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ